บอกว่าเรา ยังไงล่ะ เราต้องมองว่าทุกคนพูดไปเพราะความโกรธ แต่เราไม่รู้ว่าอะไรทำให้ตาชาญโกรธขนาดนั้น มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นอะไรยังไง แต่ทุกคนที่พูดออกไปทุกอย่าง ทุก action มันเป็น มันเป็นความจริง แต่มันมาจากความโกรธ เหมือนเราโกรธและสติหลุดนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคนจะเอามาบอกว่าคุณยายสมควรไปใส่ตูดอะไรด่าลูกคน มันเป็นความโกรธที่มัน ที่มันเกิดขึ้น ณแต่ ณแต่แกเป็นนักพูด ดิฉันต้องยอมรับว่าณแต่แกเป็นนักพูด ดูเหมือนว่าแกจะเรียนแล้วก็มาทางนี้โดยตรง เหมือนกับพวกนักโต้วาทีอะค่ะ นะคะ เขาจะมีสูตรมีการพูดของเขา ดิฉันเป็นนักเขียนพูดไม่เก่ง บอกตรงๆ <coughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดิฉันมองว่าณแต่ดูแลคุณยายดี ความที่ดิฉันรักคุณยายสมควร ก็เลยคิดว่าลูกผู้ชายคนหนึ่งถ้าดูแลแม่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าโอเค แต่ใครจะดราม่าอะไรกันก็แล้วแต่ แต่ดิฉันเนี่ยมีคนไปพูดว่า เออ ป้าป้าสั่งให้ณแต่ฟาดคนนู้นคนนี้ <coughs> จริงๆเป็นเรื่องตรงกันข้ามค่ะ ดิฉันไม่เคยคุยกับณแต่โดยตรง ก็จะผ่านไปที่พี่ก้อย ก็จะบอกพี่ก้อยว่า คือคิดว่าเอ่ยชื่อได้นะคะ เพราะว่าใครๆก็รู้กันว่าคือ คือใครที่เป็นป้าอีกคนถึงที่สนิทสนมกับณแต่ ดิฉันบางทีเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลก็จะบอกพี่ก้อยว่า พี่ก้อยบอกณแต่หน่อยได้ไหมว่าตรงนี้ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสวย ณแต่ไม่ควรจะพูดถึงนะ ไม่ควรจะไปก้าวก่ายเขา ดิฉันจะบอกอย่างนี้เสมอค่ะ เพราะดิฉันมองว่า <coughs> การเล่นดราม่ามากเกินไปบางทีมันน่าเบื่อค่ะ เราอยู่สวยๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดีกว่า <laughs> รักกับณแต่ได้อย่างไร ดิฉันไม่ได้รักกันกับณแต่ค่ะ ดิฉันพบรักกับทนายตั้ม พบรัก เอ่อ แล้วก็เป็นกิ๊กทนายเจมส์ สำหรับณแต่เป็น เป็นยูทูบเบอร์ และเป็นคนที่เราคุยกัน แล้วก็ดิฉันคิดว่าณแต่พูดเรื่องคดีบางอย่างมันได้ผลตรงที่เขามีฐานกำลังคน แล้วก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นถ้าเราให้ข้อมูลอะไรที่ถูกต้องในแง่ ในแง่ของกฎหมายของเรื่องบางอย่างที่ดิฉันรู้ และให้ณแต่เอาไปช่วยเผยแพร่ ดิฉันมองในเรื่องของงานค่ะ ไม่ได้มองในเรื่อง แต่ในส่วนตัว ในส่วนตัวดิฉันรักคุณ <coughs> รักคุณยายสมควร ดิฉันรักคุณยายสมควร เห็นคุณยายสมควรเหมือน เหมือนคุณแม่ คือคุณแม่ดิฉันเสียไปแล้วหลายปีแล้ว เจ็ด เจ็ดแปดปีแล้วมั้ง ดิฉันก็เลยเห็นคุณยายสมควรรักนับถือเหมือนคุณแม่แล้วรู้สึกสงสาร ตอนที่เกิดเรื่องแล้วเธอถูกด่าขนาดนั้น ดิฉันรู้สึกว่าหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ หญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟตัวจริงคือคุณยายสมควรค่ะ ดิฉันก็เลยค่อนข้างที่จะให้ใจกับคุณยายสมควร แล้วก็เข้ามาใกล้ชิด และพอดิฉันเห็นน้าแตดูแลแม่เขาดูแลในครอบครัวดูแลน้องสาวเป็นอย่างดีดิฉันก็เอออย่างน้อยคนที่ดูแลแม่ดูแลน้อง ก็ไม่น่าจะใช่คนชั่วร้าย ก็เลยเออคุยกัน แล้วน้าแตก็คือเราไม่ใช่ว่าดิฉันให้ข้อมูลน้าแตอย่างเดียว เราแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เพราะในเรื่องที่เกิดที่กกอกจริงๆในเรื่องของครอบครัวดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ ก็ต้องอาศัยข้อมูลตรงนั้น ส่วนในเรื่องของหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ในเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันจะมองตรงนั้นได้ได้ดีกว่า เพราะว่า อืม เราอยู่ในทีมที่เราเห็นเราเห็น ไม่ใช่ไม่เชิงว่าเห็นสำนวนค่ะ ก็พอรู้มาบ้างว่าอะไรเป็นอะไร เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าตอบคำถามได้ถูกไหม เพราะว่าดิฉันไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในโลก YouTube ที่เอาไปพูดกันว่าดิฉันอวยน้าแตอวยสุดเรื่องดิฉันไม่ได้อวยน้าแตแต่ดิฉันมองว่าน้าแตมีศักยภาพในการพูดถึงเรื่องคดีในระดับหนึ่งในรูปแบบของน้าแต ในส่วนเรื่องอื่นเรื่องของดราม่าก็เห็นว่าดิฉันไม่ได้เข้าไปยุ่ง ใครจะไปดราม่ากับใครก็ให้แม่งดราม่ากันไปอะดิฉันลำพังแค่ดราม่ากับไอ้หำน้อยก็จะตายอยู่แล้ว <chuckles>